ชีวิตของเรามีจำนวนจำกัดตีเสียว่าคนละ 60-70 ปีหรือใครจะมากหรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ตัวเลขนั้นเป็นงบประมาณอายุของเราเหมือนมีสตางค์อยู่ในกระเป๋าจำนวนจำกัดพอเราเกิดปั๊บก็เริ่มมีการจ่ายอายุของเราไปเรื่อยๆ1นาที2นาที3นาที4นาทีอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบเป็นเดือนเป็นปีและกลายเป็นเวลาหลายๆปีเวลาที่หมดสิ้นไปนั้นคือความขยับเข้าใกล้ความตายของเรานั่นเอง เรื่องเกิดจบไปแล้วนะครับก็เข้าใจแล้วนะว่าทำไมเกิดถึงเป็นทุกข์นะครับทีนี้มาเรื่องต่อมานะหลายคนไม่ค่อยอยากได้ยินคำนี้นะครับหัวข้อแก่ นะ <laughs> ว่าเรื่องแก่ต่อไปแก่เป็นทุกข์ลำดับที่2รองลงมาจากการเกิดจะว่าเกิดเป็นทุกข์ชั้นพี่แก่เป็นทุกข์ชั้นน้องก็ว่าได้เพราะสายเดียวกันผู้ที่แก่ก็คือผู้ที่เกิดนานนั่นเอง โอ้ชัดเจน คำว่าแก่เป็นภาษาไทยแท้ถ้าเป็นภาษาบาลีว่าชราแก่เป็นไทยแท้บาลีเรียกชรานะครับซึ่งหมายถึงความคร่ำคร่าทรุดโทรมถ้าแก่มากจนหง่อมเห็นท่านใช้คำว่าปริชินะปริมันแปลว่ารอบๆนะคำว่าชินะ ก็มูลศัพท์อันเดียวกับคำว่าชรานั่นเองอ๋อปริชินะแก่รอบนะฮะโอ้ใช่ แปลรูปไปตามไวยากรณ์คำว่าปริชินะแปลว่าแก่รอบแล้วหมายความว่าแก่อย่างเบ็ดเสร็จแก่อย่างสมบูรณ์แบบคือแก่รอบเนื้อรอบตัวผมขนเล็บฟันหนังตาหูปากคอขาแข้งหลังไหล่แสดงความแก่ออกมาให้เห็นอย่างโจ่งแจ้งเลยผิดกับคนชราเฉยๆซึ่งก็เป็นการแก่เหมือนกันแต่แก่ยังไม่รอบตัวผมก็สองสีแล้วแต่ท่าทางยังกระปี้กระเป๋าเนื้อหนังมังสาก็เหี่ยวยานไปมากแล้วแต่ในตายังเอาเรื่องหูตาก็ชักมืดมัวสลึมสลือเต็มทีแล้วแต่ปากยังสู้อะไรอย่างนี้แหละเรียกว่าแก่ไม่รอบคือแก่แต่ยังมีเงื่อนไขหรือมีข้อแม้จะเรียกว่าแก่ขนาดกลางเก่ากลางใหม่ก็เห็นจะได้คนแก่ขนาดนี้เอาใจยากจัดประเภทลำบากครั้นเขาจะจัดให้ยกมานั่งก็อ้างว่าลุงแก่แล้วขอลุงพักผ่อนเถอะครั้นเด็กๆเขาจะไปเที่ยวดูหนังดูละครจะให้ลุงเฝ้าที่พักท่านกลับอุทธรณ์ว่าพวกแกมันเห็นฉันแก่ไปหรืออย่างไรหน่อยแน่ <laughs> เคยเจอไหมคนแบบนี้ นะนี่คือท่านจัดตัวเองไม่ถูกทีนี้เกิดคนอื่นจัดให้ไม่ถูกก็มีเหมือนกันหลายปีมาแล้วผมไปอบรมประชาชนท้องที่อำเภอแม่ริมกับกิ่งอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เสมิงเป็นอำเภอไปแล้วนะครับ ท่านเจ้าคณะรูปหนึ่งมาปรับทุกข์เป็นเชิงสนุกกับผมว่าท่านเบื่อการทำงานคณะเต็มทีจึงไปหาเจ้าคณะจังหวัดขอลาสึก ท่านเจ้าคณะจังหวัดบอกว่าคุณนะแก่จะเข้าโรงอยู่แล้วจะสึกไปทำไมกันตกลงว่าสึกไม่ได้ครั้นอยู่มาอยู่มาผ่านไปนานพอสมควรท่านไปหาเจ้าคุณอีกแต่คราวนี้ท่านขอลาออกจากตำแหน่งอ้างเหตุผลว่าสังขารร่างกายแก่เฒ่าเต็มทีแล้วทำงานไม่ไหวท่านเจ้าคณะจังหวัดกลับบอกว่านี่อะไรกันยังหนุ่มฟ้อยังไงมาบอกว่าแก่แล้วอย่าออกเลยผลที่สุดก็เลยไม่ได้ออก เมื่อตอนลาศึกท่านบอกว่าแก่ ขั้นตอนจะลาออกจากหน้าที่ท่านกลับบอกว่ายังหนุ่มฟ้อทั้งที่การลาออกกระทำทีหลังลาศึกเสียอีก ฟังท่านเล่าแล้วก็หัวเราะกันที่เอามาเล่าอีกคืออยากจะยืนยันเรื่องแก่ไม่รอบเท่านั้น คำว่าปริชินนะนั้นหมายความว่าแก่รอบจริงๆนอกจากสองคำนี้แล้วก็ยังมีอยู่คำหนึ่งคือคำว่าปริปักกะแสดงถึงความแก่เหมือนกันแต่ความหมายหนักมากเห็นจะหมายถึงแก่ขนาดเตะปี๊บไม่ดังอย่างที่เขาว่ากันนั้นกระมังปริปักกะแปลตามตัวว่าสุกรอบแล้วคือความสุขมันมีหลายชั้นสุขแต่ยังมีดิบปนอยู่บ้างที่เรียกว่าสุกๆดิบๆก็มีส่วนความสุขรอบหมายถึงว่ามันสุขไปจนถึงที่สุดของความสุขแล้วสุขตรงนี้คือสุขกอไก่นะครับสอเสือสระอุกอไก่คือสุขแบบดิบสุขนะใครมาฟังตรงกลางตรงนี้นะมันสุขๆอะไรไม่ใช่ความสุขนะครับไม่ใช่ความสุขก็คือ well done นะไม่ใช่ happiness สุขกอไก่นะครับไม่ใช่สุขขอไข่เนาะเมื่อกี้อ่านถึงไหนแล้วนะ หมายความว่ามันสุขไปจนถึงที่สุดของความสุขแล้วเนื้อที่ที่มันจะสุขมันก็สุขหมดแล้วไม่มีที่สุขอีกเลยจากสุขไปเราเรียกว่างอมอย่างเช่นผลไม้ ถ้าลงถึงปริปักกะก็หมายความว่างอมเต็มที คนเราก็เหมือนกันถ้าลงถึงปริปักกะก็งอมแล้วเช่นในบทบาลีว่าปริปักโกวโยตัสสะแปลตามตัวว่าวัยของเขาแก่รอบแล้วความหมายก็คงว่าสังขารร่างกายมันงอมเต็มที่แล้วนั่นเองว่าข้างภาษาไทยอีกหน่อยคำว่าแก่นี้เป็นคำกริยาหมายถึงการเข็นไปการลากไป แก่ ฉุดให้เคลื่อนที่ไปชาวไทยเดิมทุกวันนี้ยังใช้คำว่าแก่เช่นในภาคอีสานภาคเหนือเวลาวัวเทียมเกวียนเขาว่าวัวแก่เกวียนคนลากไม้เขาก็ว่าคนแก่ไม้ดังนี้เป็นต้นโอ้สมัยนี้ไม่น่าจะใช้แล้วนะครับเนาะ ส่วนคนเกิดนานเรียกคนเฒ่าหรือผู้เฒ่าแต่บางทีก็ควบกันว่าผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไป ทำไมอาการที่ร่างกายทรุดโทรมจึงเรียกว่าแก่ก็ไม่ทราบถ้าจะเอาให้ทราบให้ได้ก็เห็นจะต้องเหมาเอาว่าตัวเรานี้มันถูกกาลเวลาลากเอาไปเข็นเอาไปฉุดเอาไปมันจะฉุดเอาไปไหนของมันล่ะโน่นเอาไปส่งให้ความตายพูดง่ายๆคือมันแก่เราไปตายนะก็คือมันลากเราไปตายนะ แก่นะกับแก่แต่ก่ออะไรพวกนี้นะที่มันเป็นบุพบทเนาะ เอาของมาให้แก่ท่านนะมันเป็นอาการ นึกออกเนาะให้แก่คือเป็นอาจารย์บอกว่าเป็นกริยาก็คือแบบจริงๆมันคือบุพบทนะฮะก็เอามาให้แก่ท่านเอามาให้ to you อ่ะ ประมาณนี้ เนาะเมื่อกี้ถึงไหนนะเมื่อกี้ถึงตรงนี้เนาะ เอาไปส่งให้ความตายใช่ไหมที่บอกว่ามันฉุดเราไปไหนฉุดไปให้แก่ความตายนะมันแก่เราไปตาย เอาเป็นเสร็จกันทีเรื่องคำว่าแก่ ลองคิดต่อไปดูสิว่าคนเรานี้เริ่มแก่กันตั้งแต่เมื่อไร ส่วนมากเรามักจะถือกันว่าต้องเกิดนานๆอายุ 50-60 ล่วงแล้วจึงจะถือว่าแก่คือเอาการเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างที่ปรากฏชัดจริงๆเป็นเครื่องวัดถืออย่างนี้ก็ถูกแต่ยังห่างความจริงไปหน่อยคือไปดูส่วนหยาบๆที่จริงเราทุกคนนี้แก่กันมาเรื่อยตั้งแต่เกิดแล้วพูดอย่างไม่เกรงใจก็ต้องว่าแก่มาตั้งแต่อยู่ในเมาะในเปลประมาณนี้นะครับ หมายความว่าตัวเรามันเคลื่อนใกล้ความตายเข้าไปทุกทีทุกลมหายใจตามที่ผมได้กล่าวมาแล้วในเรื่องลาภว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมหมุนไปสู่จุดสลายตัวของมันอยู่เสมอร่างกายของเรานี้ก็รวมอยู่ในคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน และที่ว่าหมุนไปเสมอก็คือหมุนมาเรื่อยตั้งแต่เกิดอาการที่เราเรียกว่าแก่ก็คืออาการที่หมุนไปนี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อว่าโดยละเอียดแล้วคนเราแก่มาเรื่อยตั้งแต่เกิดแก่อย่างไม่หยุดยั้งผมยืนพูดอยู่นี้ตัวผมมันก็แก่ไปท่านนั่งฟังอยู่อย่างนั้นท่านทั้งหลายก็กำลังแก่ไปนอนหลับอยู่มันก็แก่ตื่นอยู่มันก็แก่เราทั้งหลายก็ขยับใกล้เข้าไปหาหลุมฝังศพของตนอยู่ทุกขณะชีวิตของเรามีจำนวนจำกัดตีเสียว่าคนละ 60-70 ปีหรือใครจะมากหรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ตัวเลขนั้นเป็นงบประมาณอายุของเราเหมือนมีสตางค์อยู่ในกระเป๋าจำนวนจำกัดพอเราเกิดปั๊บก็เริ่มมีการจ่ายอายุของเราไปเรื่อยๆ1นาที2นาที3นาที4นาทีอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบเป็นเดือนเป็นปีและกลายเป็นเวลาหลายๆปีเวลาที่หมดสิ้นไปนั้นคือความขยับเข้าใกล้ความตายของเรานั่นเอง ที่เรานับกันว่าอายุได้เท่านั้นเท่านี้ที่จริงเรานับข้างเสียไปต่างหากไม่ใช่นับข้างได้ โอ้โห สว่างเลยคำนี้ นะ ที่เรานับกันว่าอายุได้เท่านั้นเท่านี้ที่จริงเรานับข้างเสียไปต่างหากไม่ใช่ข้างได้โอ้โหไม่ใช่นับข้างได้ จริงเนาะ คือเรานับว่ามันเสียไปเท่าไหร่แล้ว ถ้าจะถามถึงข้างที่ยังเหลือก็จะต้องถามว่าเวลานี้คุณยังมีอายุเหลือเท่าไหร่แล้วฝ่ายถูกถามก็จะต้องตอบว่าอายุผมเหลือน้อยกว่าวันที่ผมเกิด30ปีแล้วดังนี้เป็นต้นเพราะส่วนที่เหลือไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าเท่าไหร่ หรือถ้าจะอวดลูกสาวว่ายังรุ่นอยู่ก็น่าจะบอกกันตรงๆว่าลูกสาวของดิฉันเพิ่งจะหมดไป16ปีเท่านั้นเองอย่างนี้ก็ได้ อันนี้คือถ้า พูดกันตามความจริงนะไม่ได้บอกว่าเราอายุเท่าไหร่แต่ว่าเราหมดเวลาไปเท่าไหร่แล้วโหอันนี้ ได้ปัญญานะได้ขบคิดเลย ท่านผู้อ่านทั้งหลายนี่เราพูดกันตรงๆเราเอาความจริงมาพูดกันท่านผู้อ่านไม่ต้องมืออ่อนไม่ต้องถอนหายใจนี่แหละความจริง โปรดยืดหน้าอกขึ้นสูดลมหายใจให้เต็มปอด แล้วตามผมไปสู้กับความจริงต่อไปนะโอ้บทนี้ นะอ่านอ่านอ่านมาปุ๊บพอถึงช็อตนี้ปุ๊บแบบปึ๊กจึ๊กเลยนะ วันเวลาล่วงไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยนะเราทำอะไรอยู่ นะครับเราทำอะไรอยู่นี่ต้องคิดพิจารณาทบทวนเลยนะ นะก็หวังว่าจะชอบนะครับนะเดี๋ยวเรามาต่อกันแล้วกันนะขอผมไปนั่งตกผลึกคิดพิจารณาตามคำพูดของอาจารย์ท่านก่อนนะไม่เป็นไรที่ สะกิดได้ เยอะเหมือนกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับแล้วต่อกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ